ปอกเปลือกแล้วก็มาสับ วันนี้เราจะทำหน่อไม้ดองสับๆแล้วก็แช่น้ำ วิธีการเฮ็ดหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มบ้านเรา หน่อไม้ส้ม ทำหน่อไม้ดอง ถนอมอาหารไว้ถ้ากินหลายๆเดือน เรากินไม่ทันเราก็จะดองไว้ อาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านเรา เมนูได้หลายอย่าง หน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดอง ใส่หมูใส่ไก่ได้หมด ถึงหน้าหน่อไม้ออก เวลาฝนตกฝนห่ำกะสิเพิ่นกะสิออกหลาย เรากินไม่ทัน เราก็จะทำเป็นหน่อไม้ดอง จะเป็นแบบนี้ สับเสร็จเราก็จะเอามาแช่น้ำ แช่น้ำเปล่าน้ำสะอาด เอาแช่น้ำไว้เด้อแช่น้ำไว้หนึ่งคืน เอาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน